3-5 มกราคม 69 ลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขต ใช้สิทธิ์วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 รายละเอียดเป็นอย่างไรจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อออกเสียงประชามตินอกเขตและนอกราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 3-5 มกราคม 2569 และใช้สิทธิ์ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ณ สถานที่ตามเขตที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ การออกเสียงประชามติไม่มีการออกเสียงล่วงหน้านะคะ แต่สามารถลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตและนอกราชอาณาจักรได้ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote โดยระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนเพียง 3 วันเท่านั้นค่ะ ระหว่างวันที่ 3-5 มกราคม 2569 ผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิประชามตินอกเขตและนอกราชอาณาจักรไปใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ณ สถานที่ตามเขตที่ได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ หากไม่ได้ลงทะเบียนประชามตินอกเขตไว้ จะต้องกลับภูมิลำเนาไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ ณ ที่ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเท่านั้นนะคะ สำหรับการออกเสียงประชามติแบบประเด็นเดียว ด้านครม.ได้กำหนดคำถามเอาไว้ว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ท่านจะได้รับบัตร โดยตัวบัตรจะมีช่องเห็นชอบ ไม่เห็นชอบ และไม่แสดงความคิดเห็น สามารถกากบาทได้เพียงช่องเดียวเท่านั้นนะคะ และไม่ควรวาดขีดเขียน หรือทำเครื่องหมายอื่นใด มิฉะนั้นจะถือว่าเป็นบัตรเสียทันทีค่ะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ect.go.th หรือสายด่วน 1444 ค่ะ